ครับเดี๋ยวมารีวิวเครื่องเจาะ ดินนะครับหรือเครื่องเจาะหลุมนะครับให้เพื่อนๆได้ เห็นกันนะครับที่ว่าผมนำเสนอไปในเรียวคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok Facebook นะครับกับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเจาะดินขนาดใหญ่นะครับขนาดดอกเจาะ 12 นิ้วนะครับหรือว่า 1 ฟุตนะครับหรือว่า 1 ฟุตนะครับ หลุมปาล์มหลุมยางพารานะครับไม่ว่าจะเป็นหลุมอะไรก็แล้วแต่หรือฝังเสาลวดหนามเสาเกือกม้าขนาด 4 นิ้วนะครับก็มีดอกเปลี่ยนแต่สำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะครับจะติดไปกับดอก 12 นิ้วนะครับหรือดอก 1 ฟุตนะครับ มาดูตัวแรกๆนะครับผมไล่ไปทีละตัวนะครับก็ มาดูที่ล้อนะครับล้อก็จะเป็นกระทะนะครับเป็นเหล็กหนานะครับแล้วก็ยางตันนะไม่มีลมนะครับไม่ต้องเติมลมนะครับยางตันนี้ สบายมากไม่ต้องคิดมากนะครับใช้ได้ยาวนะครับแล้วก็น็อตจะใช้เป็นเบอร์ 22 นะครับน็อตจะใช้เป็นเบอร์ 22 ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กตรงนี้นะครับเหล็กตรงนี้ดามนะครับแล้วก็เหล็กตรงนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง3 ชิ้นนะครับดามเพื่อกันโครงหักหรือ มี ในกรณีเสียหายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 22 นะครับน็อตสเตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็ ดอกไม่ต้องรีวิวนะครับแล้วก็ ไกเร่งจะอยู่ด้านหลังนะครับเราจะยืนอย่างนี้นะครับเวลาเราเจาะนะครับกุม สองฝั่งแล้วก็เร่งอย่างนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีคือแบบนี้เราสามารถใช้งานคนเดียวได้นะครับเดินคนเดียวได้สบายๆนะครับแล้วก็เวลายกดินขึ้นมันจะง่ายนะครับเพราะ มันคล้ายๆเหมือนมีตัวค้ำก็คือล้อนะครับค้ำด้านหน้าอยู่เวลาเจาะเราก็ยกเจาะก็ยกเจาะก็ยกง่ายนะครับ ทีนี้ ด้ามนะครับก็จะต่อนะครับด้วยน็อต สองฝั่งนะครับเหล็กที่เอามาขึ้นโครงจะเป็นเหล็กหนานะครับแล้วทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นของมิตซู 65 cc นะครับฝาน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับเติมง่ายนะครับไม่หกเลอะเทอะ แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ เพื่อนๆอาจจะเจอกันบ่อยนะครับถังน้ำมันถ้าเป็นแบบบางๆนะครับตรงนี้ ไม่แตกตรงนี้หรือก็จะแตกด้านล่างนะครับ แตกด้านล่างที่น็อตเบอร์ประเจน็อตอกเหลี่ยมครับ จะแตกตรงนั้นนะครับตัวนี้ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันหนานะครับหนารับรองได้เพราะว่าลูกค้าใช้เป็น10 ปีแล้วนะครับที่ขายไปนะครับ ก็ยังใช้กันอยู่นะครับแกบอกว่าเจาะเป็น 4-5 หมื่นหลุมแล้วนะครับ คือคืนทุนเร็วมากนะครับแล้วก็ตัว เฟืองทดนะครับเฟืองทดรอบนะครับ เฟืองทดนะครับ ตัวเฟืองจะเป็นเหล็ก ประเภทเทียบได้กับเหล็กกล้านะครับตัวเฟืองนะครับไม่รูดแน่นอนแม้ไม่เติมจาระบีก็ไม่รูดนะครับเพราะผมเห็นมาแล้วลูกค้าไม่เติมจาระบีไม่รูดนะครับไม่มีปัญหาในส่วนของคาบูเลเตอร์นะครับเป็นคาบูที่ได้มาตรฐานนะครับที่ใส่มานะครับเพราะคาบูเป็นเหมือนหัวใจหลักของตัวเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์ 65 cc ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ทนจริงๆนะครับเสื้อสูบลูกสูบทนความร้อนได้สูงนะครับทนความร้อนได้สูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่มันง่ายที่สุดก็คือเวลาเรา เวลาเราเดินไปเจาะครับเราก็แค่ยกขึ้นนิดเดียวแล้วก็เดินไปแล้วก็อันนี้มันจะอย่างนี้ได้มันจะนอน เอนอนอย่างนี้แบบนี้ได้นะครับสบายมากนะครับทีนี้เราไม่ต้องกังวลว่า เวลาไปเจาะหลุมต้องไป2คนคุม2คนนะครับ ถ้าเหมือนเจาะใช้ส่วนตัวนะครับเราก็ไปคนเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะผลัดบ่ากันก็ไป2คนก็ได้นะครับในส่วนของท่อไอเสียนะครับรูเดียวนะครับรูเดียวใหญ่มากเบิ่มนะครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ใหญ่นะครับลูกสูบใหญ่มากจริงๆนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเครื่องเจาะหลุมเรามี2รุ่นนะครับรุ่นเล็กนะครับแล้วก็รุ่นใหญ่ อันนี้ตัวนี้จะเป็นใหญ่สุดนะครับ65 cc นะครับแล้วก็มีตัว43 cc TU 43นะครับรับประกันทุกตัวทุกชิ้นนะครับในส่วนของอะไหล่มีหมดนะครับผมไม่ได้กังวลอะไรเรื่องอะไรเพราะว่ามันแทบจะไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้ก็รีวิวแค่ตัวนี้พอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้หรือสนใจเครื่องเจาะหลุมนะครับที่คุณภาพดีๆสักตัวนะครับไว้ใช้งานรับเหมาหรือ ใช้ส่วนตัวนะครับอันนี้ต่อดอกเจาะได้นะครับเราสามารถต่อดอกเจาะให้ยาวอีกนะครับเป็นเมตร50เมตร60ก็ได้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันแรงม้าสูงอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องเจาะนะครับ นี่ดอก12นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็แอดไลน์นะครับ0979793714 หรือโทร 0916439335นะครับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ